สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะฮะก็มาเจอกับหมีอีกแล้วนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้ขอแนะนำน้องใหม่อย่างเป็นทางการกับปิยนัทนะครับ
ครับผม
มาประจำอยู่ที่สาขา ซี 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 ราชพฤกษ์นั่นเอง
ครับผม
นะฮะก็น้องแม็กประสบโชคประเสริฐพัฒนกุลนะครับ
ก็หลายๆท่านก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ฮะ
แต่ว่าวันนี้ก็ค่อนข้างเป็นทางการนิดนึงคือมาประจำที่นี่แล้ว
ครับ ครับก็ตอนนี้ก็เรียนจบเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ จบก็สาขาการตลาดมหาวิทยาลัยสวนดุสิต
ครับ ครับ
ยังเป็นทางการบวชมาแล้วเรียบร้อยพร้อมทำงานอย่างเต็มที่
ครับ พร้อมจะเบียดเต็มที่โอ้
ไม่ทำงานก่อน
โอเคฮะ
เรื่องนั้นเราไว้ว่ากันทีหลัง
ได้ครับ โอเค แล้วหากให้น้องแม็กเล่าให้ฟังนิดนึงว่าจริงๆแล้วมาเริ่มต้นรู้จักกับPIYANASหรือว่าเริ่มต้นเล่นเครื่องเสียงหรือได้ยังไง
ครับ ก็จริงๆที่เริ่มต้นมาก่อนเลยก็คือรู้จักกันผ่านทาง Facebook
อืมครับ
คือช่วงนั้นเขาจะมีรายการยูกิอินเตอร์วิว
ครับผม
ไปดูไหมครับ
โอ้เคยดูสิฮะเคยทำด้วยฮะ
ยูกิอินเตอร์วิว ก็เทปแรกๆก็ติดตามมามาเป็นแฟนคลับ
ฮะ
แล้วก็เนี่ย
ไม่ขับเองแฟนให้แฟนขับให้
ชื่นชอบอ่าแฟนคลับจ้ะ
ไอ้ที่ไหน
แล้วก็
ครับ
ติดคุยเหมือนคุยกันผ่าน inbox แฟนเพจPIYANAS
อืม
อิเล็กทริก
ฮะ
แฟนเพจใหญ่แล้วเขาก็เอ้ย พี่ยูกิตอนนั้นพี่ยูกิยังมาช่วยอยู่
ครับ
เฮ้ยเรามีแฟนคลับนั้นนี่นู่นก็ชวนกันมางานฟังเพลงที่ฟอร์จูน
อืม
ก็เลยรู้จักทางคุณปิยะนัสคุณชัยวัฒน์
ครับ ฮะ
อ่า แล้วก็เริ่มเหมือนว่าชักชวนเฮ้ยมา มาฟังเครื่องเสียงสิมานู่นสิมานี่สิแล้วก็ได้ไปช่วยงานตอนนั้นที่ทำให้สนิทสนมกันมากขึ้นก็คืองานองซอมเบอร์ชันตี้คอนเสิร์ต
อืม งานในตำนานงานในตำนาน
ที่ไปโชว์ อาร์ สี่สิบเอ็ด ใน
หอประชุมจุฬา
เออซึ่งเป็นโอ้โหตอนนั้นเราก็ยังแบบประสบการณ์ไม่ค่อยมีไปดูโอ้โหงูงูปลาปลา
นะฮะ ก็ ครับถ้าเป็นแฟนคลับPIYANASเราเนี่ยจะรู้เลยว่างานนั้นนี่คือแบบถือว่ายิ่งใหญ่มากกับการเปิดตัว
ครับ
iPhone อาร์ ซี สิบเอ็ด ครั้งแรกที่จัดอยู่ในห้องประชุมใหญ่อะประมาณ สามสี่ร้อย ที่นั่งได้ครับ
อืม ใช่ครับ
แล้วก็เล่นดนตรีสดกับวง percussion เนาะ
ใช่ครับ
เป็นระดับอาจารย์ทั้งนั้นเลยฮะที่มาเล่น
Jazz Variant เพลงเพลงตอนนั้น
ครับ
โอ้แต่ตอนอันนั้นเป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ได้มาช่วยงานอยู่ที่สาขา Imperial ลาดพร้าวตอนนั้นก็คือสนิทกับน้าอั๋น
ครับ
ก็รู้จักกับน้าอั๋นผ่าน
อืม
Facebook นี่แหละ
ครับ
แล้วก็เอ้ยไปช่วยน้าอั๋นทำงานดีกว่า ตอนนั้นก็ยัง
อืม
ตอนนั้นเรียนเรียนจบม
คือตอนนั้น
หก
ครับแล้วก็
แล้วก็มันก็ว่างพอดีก็เลยมาหางานทำ
ฮะต้องเล่าอีกนิดนึงนิดนึงว่า
เล่นๆ ครับผม
น้าอั๋นแต่เดิมทีอยู่ศรีราชา
ศรีราชา
ครับ แต่ว่าก็
ตอนนั้นจะเปิดฟอร์จูน
ตอนนั้นเปิดฟอร์จูนใช่
มีแผนจะเปิดฟอร์จูนแล้วก็เลยดึง
มีแผนเลย ฮะ
ดึงน้าอ่านมาอยู่ที่อิมพีเรียลลาดพร้าวเพื่อรอที่จะเปิดสาขาฟอร์จูน
ครับก็น้าอ่านก็อยู่ลาดพร้าวสักระยะหนึ่งเนาะ
ใช่ครับผมก็ไปก็ได้ประสบการณ์เยอะนะครับก็เช่นแอร์ร้อนบ้างอะไรบ้าง <laughs> คือตอนนั้นแอร์เสีย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือ ประสบการณ์เครื่องเสียงมีบ้างไหม
มีมีมีที่นั่นก็มันก็เป็นอะไรที่ที่เห็นภาพคุณหมีอะ
อ๋อ โอเค ฮะ
ก็มีประสบการณ์ที่นั่นตอนไปเซ็ตดีร้อยใช่ไหม
โอ้นานมากดีร้อยนี่นานมากนะ
อันนั้นผมผมยังไม่ทัน ผมไม่ทัน
เอ่อดีร้อยโปรแอกดีร้อยนี่เป็นแบบเป็นอีกหนึ่งจุดจุดพลิกของปิยะนัสเหมือนกันนะฮะ
ครับดีร้อยนี่คืออะไรคือสอน setup
ครับ
โดยใช้ ProAc ดีร้อยเมื่อโห
ครับโปรแอกดีร้อยคือเป็นเป็นเป็น
หลายปีมาก
ProAc รุ่นท็อป
สมัยก่อน
ยุคประมาณสัก หกเจ็ดปีก่อนนะครับตัวใหญ่มากนะฮะตัวแบบสูงแบบใหญ่เลยอ่ะ
โอ้โหนานมาก สูงเบ้ง
วันนั้นผมมีโอกาสคุยกับน้าอ้อฮะ
ครับ
น้าอ้อครับเซตดีร้อยออกงานครั้งแรกนี่น้าอ้อ ตื่นเต้นไหมครับ
ครับ
โอ้ตื่นเต้นสิฮะ มันเป็นงานที่งานครั้งแรกที่เรามีลำโพงใหญ่ๆอ่ะ
อ่า
นะฮะแล้วก็ได้จัดในห้องที่โรงแรมฟอร์จูน
อืม
ครับก็สุดยอดมาก
โอ้ ก็ประสบความสำเร็จนะได้ข่าวมาว่าเป็นอย่างนั้น
ครับ ใช่
อืม
ยิ่งยุคนั้นผมก็ยังแบบ ละอ่อนอยู่เลยครับ
ยังละอ่อนผมอยู่ไหนไม่รู้เลยตอนนั้นยังน่าจะยังแบกลำโพง
ใช่ผมก็ยัง
พี เอ อยู่
โอ้ฮะ
<laughs> เป็น sound en โรงเรียน
ฮะ
อะไรประมาณนั้น
ก็ผ่านอะไรกันมาเยอะ
ใช่ครับ
ครับ
มี story ยาวนาน
อืม ก็สุดท้ายก็ด้วยความรักเครื่องเสียง
ครับผม
ก็เรียนจบเรียบร้อยก็ทำงานที่ปิยะนัสนั่นเอง
อ่าอยู่สาขา The Crystal เอส บี ราชพฤกษ์
ครับก็จริงๆแล้วผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนที่ดูวิดีโอนี้ฮะก็รู้จักน้องอยู่แล้วล่ะครับก็ว่างๆแวะเวียนมาเยี่ยมชมกันได้
ครับผม ครับผม อืม
นะครับก็น้องอยู่ที่นี่ใช่ไหมแล้วผมก็อยู่ที่สาขาฟอร์จูน
นะ ครับ ฟอร์จูน
แล้วเดี๋ยวเทปหน้าครับเรามีอีกหนึ่งพิธีกรอีกคนหนึ่งมาดูว่าเป็นใครเดี๋ยวคราวหน้าเจอกัน
ครับผม ครับผม
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราพาดูร้านกันสักนิดนึงเพื่อเป็นการส่งท้ายครับ
จัดไป สวัสดีครับน้าเพชรครับ
อ้าวสวัสดีครับ
น้าเพชรก็ประจำอยู่ที่สาขานี้นะครับเป็นผู้จัดการเหมือนกัน
มาทำอะไรกันครับ
มาแนะนำน้าเพชรครับ
ฮะจริงดิ
น้าเพชรชมห้องหน่อยฮะนี่ก็เป็นเป็นห้อง home theater เนาะห้องนี้เป็นห้องไว้ลอง home theater ไหม
ก็เป็นห้อง home ด้วยแต่จริงๆจริงใช้ได้ทั้งสองอย่างครับทั้ง home theater แล้วก็
ครับ อือฮึ
Two Channel
ครับ
นะครับแต่หลักๆก็จะเป็น home theater มากกว่า
ฮะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ ลงเป็น
ชุด บี แอนด์ ดับเบิลยู เนาะ
บี แอนด์ ดับเบิลยู
ครับเป็นตระกูล ซี เอ็ม ทั้งหมดเลยนะครับก็คู่หน้าก็เป็น ซี เอ็ม สิบ
เดี๋ยวเร็วๆนี้จะเป็นตัวซีรีส์แปดร้อย
ครับ
อ่ะ
อืม รุ่นไหนครับรุ่นไหน
อันนี้ขออุบไว้ก่อน
รู้ยัง โอ้โห
เซอร์ไพรส์นิดนึง
สะพ้าย
เซอร์ไพรส์
อ๋อ จ้ะ ดูนะฮะการตกแต่งของที่นี่ก็จะเป็น V Acoustic นะครับ ก็จะเลือกได้ดีไซน์ได้เลยว่าอยากได้โทนเข้มโทนอ่อนโทนสว่าง นะฮะมันสวยอะสวยจริง
อันนี้ตัวนี้จะเน้นออกทางหรูหรานิดนึงแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นจะใช้เป็นพวกวัสดุเป็น
ๆครับ
wood ทั้งหมดนะจะเป็นไม้แท้ทั้งหมด
ครับ
นะก็
อืม
ราคาห้องนี้ก็ ค่อนข้างสูงนิดหนึ่งก็อยู่ราวๆแปดแสนนะครับถ้าตาม
ฮะ เฉพาะอะคูสติกเนาะ
เฉพาะคูติกฮะประมาณนี้
ครับ แต่ก็สวยสวยจริงครับ บนเพดานก็มีนะครับ งามมากๆครับ ทำไมฟอร์จูนไม่เห็นจะแบบสวยงามแบบนี้เลยอะ
อ่าก็ก็ยุบที่ฟอร์จูนมาอยู่ที่นี่ก็ได้ครับเอามารวมกันนะฮะ
โอ้เอาอีกแล้วเหรอครับ ให้ยุบจังเลยเว้ย
นี่ห้องแรก ห้องแรกห้องแรก
มาครับมาครับมีอีกหลายห้องครับ นี่นะครับลำโพงเล็กๆน้อยๆเรายังมีให้คุณ test ได้ตลอดนะครับแวะเวียนมาเยี่ยมชมกันได้เลย
ห้องนี้ก็จะเป็นสไตล์ modern หน่อยนะครับจะเน้นโทนที่สว่าง
ครับ อืม
ลักษณะลักษณะดีไซน์เนี่ยจะค่อนข้างไปทางบ้านที่อยู่อาศัยจริงๆนะครับจะไม่เน้นเป็นในลักษณะเหมือนเป็นห้องเครื่องเสียงเฉพาะ
ครับ อืม
นะครับใช้คูสติกดีด้วยแล้วก็ เป็นเหมือนการตกแต่ง
ครับ
นะ
ก็เป็น V Acoustic เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมว่าจุดเด่นของ V Acoustic คือมันปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบอะแล้วก็
หลายรูปแบบถูก
จะเลือกสีจะ match โทนได้หมดทุกอย่าง นะครับอย่างห้องนี้ก็สไตล์ขาว สวยอะสวยเลย นะครับแล้วถ้าคุณเล่นไอโซโฟนเนี่ย สีขาวๆเนี่ยแต่งแบบนี้ ยังไงก็ขึ้น แล้วเสียงดีมาก เสียงดีจริงๆไปเราไปอีกห้องกันดีกว่าครับ
ห้องนี้ก็จะเป็น home theater
ครับเป็นห้อง
home theater อันนี้ก็
ห้องแบบห้อง home เล็กหน่อยเนาะ
ห้อง home เล็ก
ครับ
เอ๊ะลำโพงที่ใช้ที่มาตั้งนี่เป็นรุ่นอะไรนะ
อี แลก Unify ครับผม
อ๋อ เอ๊ะชุดนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยเนาะ
ใช่แล้วราคาโปรปรับลงมาเยอะเลย
เอ้ย
นะฮะ <coughs> คู่หน้าเดิมสี่เก้าเก้า
ตอนนี้
เหลือสี่สองเก้า สุดยอดราคาเด็ดเฟ่ๆมาก
ก็ห้องห้องนี้ก็เน้นเรียบๆหรูนะฮะก็สีสันไม่ฉูดฉาดมากก็สบายๆ
ครับ อืม ครับ
นะออกโทนแบบสีอบอุ่นหน่อย
ครับ
นะฮะ
อืม
ก็จะคนละ step กับห้องเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ก็ออกโทนสว่าง
ครับ อืมแล้วก็
นะฮะ ก็มีหลายรูปแบบเนาะ
<coughs> สังเกตอุปกรณ์จะใช้น้อยชิ้นกว่ากันหน่อยนึง นะฮะก็ห้องนี้ก็ถ้าราคาอะคูสติกก็อาจจะย่อมลงมาหน่อย
ใช่ครับ
ครับ ด้วยความที่เป็นห้อง home เนี่ย บางทีพวกพวกนี้จะเน้นเป็น absorber เนาะ เพื่อที่จะให้มันซับเสียง
ใช่ครับ
ได้มากหน่อย
เพราะว่าเวลาช่วงที่ย่านความถี่ต่ำเขาลง
ครับ
ลึกๆเนี่ยจะ
อืม
ค่อนข้างมีอาการเขย่าห้องหลายๆห้องนะทั้งห้องลูกค้าเองอะไรเองเนี่ยพอสมควร
ต้อง อืม ครับ อ่ะ
นะครับก็จะเป็นปัญหาค่อนข้างจะเยอะหน่อย
อืม
นะฮะ
ครับ ก็พวกนี้ก็แก้ได้ดีพอสมควรเลยแหละ ไป
ห้องสุดท้าย
ห้องนี้ทีเด็ดครับผม ห้องนี้น่าจะเป็นห้องใหญ่สุดในโชว์รูมเราแล้ว
อันนี้จริงๆเนี่ย ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีจอเป็นจอของ โอ เอส Screen นะครับเป็นจอฟิก มาลงตรงนี้หนึ่งจอนะครับเครื่องฉายติดเรียบร้อยเป็น
อืม
Sony
ครับ
นะฮะ ก็ห้องนี้ก็จะเป็นทั้ง Home Theater แล้วก็สอง Channel แต่จะเน้นมาทางสอง Channel เป็นหลักๆนะครับ
ครับก็คล้ายๆห้องแรก
คล้ายๆครับ
คล้ายๆ แต่ว่าห้องนี้จะเน้นสอง
คล้ายๆใช่ครับ
channel มากกว่า ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวฝากนะเพชรแนะนำ สาขาให้คุณผู้ชมหรือแฟนๆ PIYANAS เรา แวะเวียนมาใช้บริการกันที่นี่เนาะ
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็สาขา
ครับ
ซี ดี ซี เนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในโซนของทางฝั่งธนนะครับ
ฮะ
ถือว่าเป็นสาขาหนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็สินค้าเนี่ยมีครบครัน
ครับ ครับ
ตั้งแต่ราคาย่อมเยายันจนเป็นพวก super hi-end นะครับเราก็มีให้ท่านครบนะครับก็ว่างๆหรือใครอยากจะเข้ามาฟังก็แวะเวียนเข้ามาได้ครับ
อืม ครับ ยินดีบริการ
ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับน้าเพชร
สวัสดีครับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ